ตอนนี้เรารู้แล้วว่าพระเจ้าแห่งอิสราเอลเป็นพระเจ้าเดียวในโลกนี้ ท่านโปรดรับของกำนัลจากเราเถิด
เราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่มีชีวิตอยู่และปฏิญาณแล้วว่าจะไม่รับสิ่งใดจากท่าน ตราบที่พระเจ้าที่เรารับใช้มีชีวิตอยู่เราจะไม่รับของกำนัลใดเลย
ย่อมได้ แต่โปรดให้เรานำดินที่นี่บรรทุกไปกับล่อสองตัวนี้เพื่อเราจะนำกลับบ้านไปด้วยเถิด
อะไรนะทำไมเขาถึงอยากได้ดิน
เขาหวังว่าจะนำดินจากแผ่นดินนี้ไปทำฐานแท่นบูชาพระเจ้าของอิสราเอลผู้ทรงรักษาเขาให้หาย
จากนี้ไป เราจะไม่ถวายเครื่องเผาบูชาหรือถวายของแด่เทพเจ้าใดๆเว้นแต่ องค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ขอพระเจ้า โปรดอภัยข้าเรื่องหนึ่งคือเมื่อกษัตริย์เจ้านายของข้าเข้าไปไหว้เทพเจ้าริมโมนในวิหารข้าต้องพยุงพระองค์และก้มตัวลงขอพระเจ้าอภัยที่ข้าต้องก้มลงด้วย
ไปเป็นสุขเถิด